สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ป่าชายเลนชุมชนบ้านแหลมฉบัง ก็อยู่ที่บ้านแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเอง นะครับ ก็ไม่ได้พาพี่น้องไป สูดโอโซนป่า นานแล้วนะวันนี้ก็กะว่าจะเข้าป่า นะพอดีก็คิดถึง ก๋วยเตี๋ยวปลาตีนแถวนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวปลาอย่าอยู่ นะครับ ก็เลย แวะมากินก๋วยเตี๋ยวปลาดีกว่านะครับ ทีนี้พอแวะมากินก๋วยเตี๋ยวปลาปั๊บ ก็นึกถึงป่าชายเลนได้ว่าตอนที่ช่วงมาครั้งล่าสุดเนี่ย เขาเริ่มสร้าง สะพานเป็นปูนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จคราวนี้ก็เลยมาดูว่าเสร็จหรือยังแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะได้สะพานปูนนะ <laughs> มีอะไรที่มันดีก็คือดีนั่นแหละครับพี่น้องครับ นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือที่ผมได้ก็คือการที่ เราได้มาสูดอากาศในป่าชายเลน ได้รับโอโซนจากป่าจากต้นไม้นั่นเองนะนอกนั้นก็ยังได้รับ เสียงจากอีแกด้วยนะที่ร้องแกแกแกนะครับก็คืออีแกที่ผม เคยพาพี่น้อง มาดูชีวิตของมัน แล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็อีแกนี่มันมีอยู่ที่แหลมฉบังนี่ก็เป็นฝูงใหญ่เหมือนกัน นะครับอีแกก็เป็นกาชนิดหนึ่งนะที่ตัวมีขนาดที่ตัวเล็กกว่า นะครับ แล้วก็อาศัยอยู่จริงๆแล้วมาจากประมาณว่าชมพูทวีป <laughs> ทีนี้ก็อาจจะติดเรือสินค้ามานะครับ ตั้งแต่สมัยก่อน นะครับ แล้วเขาก็มาอยู่แถวแถวเพชรบุรีก่อน นะอยู่เพชรบุรีไปเพชรบุรีมานะเห็นว่า ภูเก็ตก็ดีก็ไปอยู่ภูเก็ตด้วย จากภูเก็ตจะมาเพชรบุรีจากเพชรบุรีขยับเข้ามาเรื่อยๆจนมาอยู่ที่แหลมฉบัง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ ภูเก็ตแล้วก็เพชรบุรีเนี่ยยังมีอีแกอยู่หรือเปล่านะเพราะนั้นพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ จังหวัดภูเก็ตก็หรือว่าจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็อัปเดตมาด้วยว่ายังมีอีแกให้ดูกันอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครไม่มีอีแกดู นะก็มาดูที่บ้านแหลมฉบังนี่แหละ นะฮะก็พอจะหาดูได้ บางคนก็ไม่ชอบมันนะเพราะมันเป็นนกค่อนข้างที่จะ ฉลาดนะฉลาดจนเกเรนั่นเองนะขโมยของ จิกตีนกบ้าน เก็บไข่นกมากินอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่มันจะทำตามนิสัยของมันนั่นเอง นะครับ แต่นั่นก็คือความฉลาดของ นกอีแกนะฮะ นะแต่ที่พี่น้องเห็นอยู่ที่รากต้นแสมโกงกาง อันใหญ่โตสวยงามตรงนี้ก็คือ นกอีลิงฮะ อีลิงนี่เขาก็เป็นสัตว์ประจำ พื้นถิ่น แถบแหลมฉบังอยู่แล้วถ้ามาแหลมฉบังก็จะเจอลิง ถ้าเขาอยู่ในป่าแบบนี้แสมโกงกางก็เรียกว่าลิงแสมนั่นเองนะ ลิงมีหลายเผ่าพันธุ์นะพี่น้องนะลิงไทยเนี่ย ยังมีลิงวอกนะผมเคยไปที่จังหวัดพิษณุโลกแถวเนินมะปราง นะแถวนั้นก็มีลิงวอก นะลิงวอกก็น่าดูหัวกลมๆ นะครับแล้วก็หางอาจจะสั้นกว่าลิงแสมนิดหนึ่งหน้าตาก็จะ น่ารักน่ารักนะพี่พาพี่น้องเดินดีกว่านะเดี๋ยวว่ามาเดินอยู่ที่เดียวอีแกมันก็ร้องไล่อยู่เนี่ย พาพี่น้องเดินเข้าไปใน ป่าชายเลนเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ จะได้รับโอโซนไปด้วยได้รับ ทัศนียภาพและความเป็นป่า แล้วก็มีลักษณะที่เป็นต้นแสมโกงกาง แบบนี้ นะครับมันก็มีความน่าดู ผมก็ ไม่มีจุดหมายนะครับว่าจะเดินไปทางไหนก่อน นะมีทางไปทางไหนก็เดินไปทางนั้นเรื่อยๆก็แล้วกัน นะพี่น้องก็ ชมบรรยากาศของ ป่าชายเลนไปนะครับก็จะได้มีความสุขในวันหยุด อันนี้เป็นวันเสาร์นะผมก็ไม่ได้รับงานนะครับ ก็ เนื่องมาจากว่า ไม่ได้สัมผัส กับป่านานแล้วไม่ได้เข้ามาอาบป่านานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพมันก็ มีปัญหานะกระงองกระแงงนิดๆหน่อยๆมันเหมือนจะคิดถึงป่า นะครับก็เลยต้องพาร่างกายมา เข้าป่านิดนึงนะเพื่อ สุขภาพที่ดีขึ้น นะ ผมได้พิสูจน์มาแล้วนะว่า จากการอันนี้เป็นนกกระเต็นครับพี่น้องครับนกกระเต็นก็น่าดูฮะ ชอบร้องเยาะเย้ย หาตัวไม่ยากนะครับแต่ก็ ต้องค่อยๆดูไปนะ นกกระเต็นนี่ก็น่าดูครับเพราะว่า หัวเขาใหญ่ปากเขายาว นะครับทีนี้พอเราไม่ได้ เข้าป่านานเข้านานเข้ามันก็ทำให้สุขภาพเรา อาจจะ เหมือนกับ เป็นหวัดง่ายขึ้น เดี๋ยวก็หนาวๆร้อนๆเดี๋ยวก็ปวดเมื่อยๆเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย งงกะแงงนะฮะ ต้องพาร่างกายเข้ามา เจอกับป่านะอยู่เป็นประจำ พอกลับออกไปแล้วก็ จะรู้สึกว่าสุขภาพเรามันดีขึ้นนะก็คือเราไม่ค่อยเป็นอะไร แข็งแรงมากขึ้น นอนหลับก็ ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นนั่นเองนะครับ ที่ป่าชายเลนเนี่ย ผมเคย พูด เขาเรียกอะไร สำนวน ของป่าชายเลน ตอนที่ผม พาพี่น้องมาที่นี่เมื่อ หลายปีก่อนนะตอนนั้นก็เพิ่ง เขายังเป็น สะพานไม้อยู่ นะฮะก็ น่าจะเป็นการมาพาพี่น้องมา ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ย นะฮะก็เป็นสำนวนที่ติดปากเวลาผมไปไหนผมก็มักจะใช้สำนวนในการพูด อันนี้ในวิดีโอนะมันก็ดูเหมือนกับ มีความขลัง ของป่าชายเลนไป นะวันนั้นผมพูดว่า ในขณะนี้ผมยืนอยู่ที่กลางป่าชายเลนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอำเภอศรีราชานั่นเอง เป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่แพ้กับป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีเลยทีเดียว นะครับ ก็ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ ก็อาจจะน่าฟังหรือไม่น่าฟังก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมก็ ชอบที่จะพูดนะเพื่อให้พี่น้องได้มีความ สนุกสนานเป็นบรรยากาศ แห่งการพูดแบบเราๆไปนะหลายคนก็ต้องใช้ สคริปต์หลายคนก็ต้องท่องมาก่อนหลายคนก็ ไปอัดหน้าคอมพิวเตอร์ <laughs> ใส่เข้าไปทีหลังแต่ผมทำแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่า มันจะต้องพูดในขณะที่ <laughs> เราเห็นภาพอยู่เนี่ย มันพูดได้นะครับ เห็นไปก็พูดไป แต่ทีนี้พอถ่ายไปก่อน นะพอถ่ายไปแล้วไปพูดทีหลังเนี่ย มันพูดไม่ออกครับพี่น้องแล้วก็สำนวนสำเนียงในการพูดเนี่ย มันก็ดูไม่ธรรมชาติเหมือนลิงเนี่ยนะธรรมชาติเนี่ย นี่ลิงแสมธรรมชาติแต่เขารู้สึกคุ้นเคยกับคนนะ เพราะเขาไม่ได้ทำท่าทาง มุทะลุดุดันอะไรนะเพียงแต่ มองเราอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ <laughs> หรือเปล่า นะ เนี่ย ใจดีเขาใจดีลูกหลานก็สนุกสนานนะรื่นเริง ใช่ไหม ผมเข้าใจว่าเขา มองดูว่าเราจะมีอะไรให้เขากินหรือเปล่า บางคนก็มาให้อาหารเขา ซึ่งการให้อาหาร สัตว์ป่าตามที่เราไปในที่ต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วสัตว์ป่าเขาสามารถหากินเองได้อย่างลิงเนี่ย บางที่ก็ไปให้ผลไม้ เขามากเกินไปนะก็ทำให้เขาท้องเสีย แล้วก็มีปัญหาต่อสุขภาพของลิงแต่ละที่เนี่ย ล้วนแล้วแต่ แตกต่างกันไป สวยงามครับ ต้นแสมโกงกางก็มีหลายพันธุ์ด้วยกันโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่พังกา หัวสุมดอกแดง นอกนั้นก็จะมีไม้ใกล้ทะเลอีกอย่างก็เป็นพวกอะไรพวกโพทะเล พวก ลำพู พี่น้องรู้จักต้นลำพูไหม ต้นลำพูที่ ในเพลงนิทานหิ่งห้อยที่มีหิ่งห้อยเยอะ ต้นลำพูเนี่ยผมก็เคยพาพี่น้องไปดูแถวแถว วัดท่ากระดานอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมาแล้ว นะบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะก็มีความสำคัญเหมือนกัน นะครับเป็นคลองบางละมุง ที่มีวัดที่ สร้างมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระเจ้าตากสินก็หลายวัดด้วยกันนะมีโบราณสถานเก่าแก่ตรงนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆของบางละมุงเนี่ย มันมาตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วนะพี่น้องนะ นะฮะ พระเจ้าตากสินท่านก็เดินทัพผ่าน แถบบางละมุงผ่านไปที่ เมืองจันทร์ด้วยนะครับ นะฮะ เดินไปก็รู้สึกว่าทางเดินมันไกลกว่าเดิมนะ เพราะตอนนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่า ทางเดินเนี่ยเขายังสร้างไม่เต็มไม่หมดนะครับผมก็เลยไม่ได้เดินเยอะ นะครับทีนี้พอเขาสร้างเสร็จหมดแล้วเราเดินจริงๆเนี่ยก็ดูว่าทาง มันยาวขึ้น กับป่าชายเลนของประเทศไทยเนี่ย ก็มีที่น่าสนใจอยู่ในหลายๆที่ที่ผมเคยพาพี่น้องไป นะครับที่แรกก็ เป็นที่จังหวัดระยองครับพี่น้องครับ ระยองนะ <laughs> ป่าชายเลนเนี่ย ก็มีความยิ่งใหญ่พอสมควรนะแล้วก็สวยงามด้วย นะครับ แล้วก็แถวแถวบางปะกงก็มีท่าข้ามนะครับ ท่าข้ามนั้นก็จะเป็นเกาะ นั้นก็น่าสนใจ แล้วก็มีวัดอะไรสักวัดหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง มีป่าชายเลนที่สวยงามเหมือนกัน ที่ชลบุรีก็มีแต่ว่าที่ชลบุรีเนี่ย ผม ในความคิดส่วนตัวก็คือเหมือนกับว่า เป็นป่าชายเลนที่น่าสงสารนะ <laughs> เพราะว่า มีแต่เมือง ขนาบหน้าขนาบหลังเต็มไปหมดนะเมืองยังไม่พอก็ยังมีสะพาน ที่มา <laughs> ชลมารควิถีมาขนาบหน้าขนาบหลังหนักเข้าไปอีก นะเป็นป่าชายเรือ <laughs> ป่าชายเลนที่ ดูน่าสงสารนะฮะแล้วก็จำนวนเนี่ยค่อยๆลดลงนะจังหวัดในชลบุรีเนี่ย ไม่ดูแล้วไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะมีแต่ลดลงนะฮะผมเข้าไปสมัยก่อนนั้นก็รู้สึกว่ามันเยอะกว่า ปัจจุบันนี้นะค่อยๆลดลง จริงๆแล้ว ชลบุรีเนี่ยเกิดเป็นป่าชายเลนทั้งเมืองนะเมืองชลนะตรงนั้นนะ โดน ตัดถนนปิดล้อมป่าชายเลนไปเรื่อยๆ นะครับจนป่าบางส่วนเนี่ย ไปอยู่ใจกลางเมืองก็ยังมีนะฮะบางคน ก็อาจจะยังไม่รู้นะแถวบ่อตะเคียนพี่น้องไปดูได้นะฮะเป็นป่าชายเลนที่ ถูกตัดขาดนะ <laughs> ก็ ค่อยๆตายไปเช่นกันนะเพราะว่า น้ำที่เขาเข้าออก จากป่ามันกลายบางพื้นที่มันกลายเป็นถนนไปแล้ว นะครับก็เข้าใจว่า ประเทศก็ต้องมีการพัฒนาที่จะสร้างถนนที่จะสร้าง ที่อยู่อาศัยต่างๆสร้างโรงงานเพื่อรองรับ EEC อะไรก็ว่าไปนะครับความเจริญของ โลกมนุษย์มีเป็นสะพานไม้ยังหลงเหลือบางส่วนนะฮะ ก็ไม่เต็มนะ พี่น้องจะเดินก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยนะ ผม <laughs> เบื้องแรกผมก็ต้องดูก่อนค่อยเดินไปนะครับ ที่สำคัญก็คือเดินตรงคล้าว จะปลอดภัยที่สุดมันมีข้าวไม้อยู่นะครับ จะพยายามนะถ้าตกตูมตามลงไปข้างล่างก็เป็นน้ำอยู่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยเดินไป เดินมาได้สักระยะหนึ่งก็ยังปลอดภัยอยู่นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังปลอดภัยอยู่ เดินได้ครับพี่น้องเดินได้ พอหมดสะพานไม้ก็กลับมาเป็นสะพานปูนอีกครั้ง ไม่แน่ใจนะว่าที่เคยยังสร้างไม่เสร็จคือสร้างไม่เสร็จจริงๆกำลังทำอยู่ หรือว่ารองบหรือว่ามันหมดงบแค่นี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ไม่งั้นอาจจะตกปุ๊บลงไปก็ได้ แต่ผมก็ปลอดภัยแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว จากป่าชายเลนนะครับเดี๋ยวพอ เสร็จจากป่าชายเลนแล้วเนี่ย คาดว่าจะพาพี่น้องขึ้นไปบน เขา แหลมฉากบัง เขาแหลมฉบังที่เป็นแหลมตัวแหลมตัวปลายแหลม นะครับซึ่งมี ทางขึ้น กับทางลงไปข้ามไปทะเลเนี่ย มันเป็นป่าที่มีความน่าดูเหมือนกัน เคยพาพี่น้องขึ้นไปแล้ว 2-3 ครั้ง ครั้งนี้ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาคงจะพาพี่น้อง เดินขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ ชมความสวยงาม ของป่า แล้วก็เดินทะลุออกไป ก็กลายเป็นทะเลเวิ้งว้างก็สวยงามไปอีกแหวกหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องจะได้ทั้ง โอโซนป่าชายเลน แล้วก็โอโซน เขาแหลมฉากบัง เสร็จแล้วก็จะได้โอโซนกลิ่นอายทะเลเข้าไปอีกโอ้สามเรื่องสามรสเลยนะวันนี้ นะครับก็คอยติดตามกันไปก็แล้วกัน นะครับเราพบกันใหม่ต่อไปกับ Suanpin Sriracha ครับ สวัสดีครับ